คือจะมีแบ่งเบากับเหมาจ่ายทั้งสองอย่าง
เหมาจ่าย ถ้ามีประกันกลุ่มที่ครอบคลุมไปถึงลูกแล้วเนี่ย เราก็อาจจะเลือกแบบประกันที่แบ่งเบาก็ได้ค่ะ
อืม Merry Christmas ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่แม่ยินดีต้อนรับนะคะ แม่แม่ทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Bright and Mom Story นะคะ แม่ฝนนะคะ
แม่แนนค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะสำหรับ อี พี นี้ค่ะแม่แม่แม่ฝนนะก็มองเห็นว่าใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะส่ง
ค่ะคริสต์มาส คริสต์มาส
คริสต์มาสแล้วนะคะ คือส่งท้ายปีเก่าคือมันเร็วมากค่ะแม่แนน
ค่ะ ปีเสือจะไป กระต่ายจะมา
กระต่ายจะมาแล้ว ซึ่งกระต่ายจะมาเราก็ต้องเตรียมรับทรัพย์แล้วนะคะ แล้วก็รับความโชคดีนะคะ นั่นแหละค่ะเป็นที่มานะคะว่าก่อนที่เราจะเริ่มต้นในปีใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ อี พี นี้เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของประกันสุขภาพเด็กนะ หรือว่าลูกๆของเรานั่นเองค่ะ เชื่อว่าทุกบ้านนะเนาะก็อยากจะเก็บเงินให้ลูก แล้วก็ห่วงเรื่องสุขภาพลูกด้วยไปใน่ตัว
ใช
ก็เอาไปดูเวลาที่เราอยากจะซื้อประกันเนาะ
ใช่ค่ะ ก็แม่แนนค่ะ
อ่า
เป็นตัวแทนประกันค่ะ ก็เหมือนกับเราก็จะมีไอเดียค่ะว่า เอ๊ะ เราจะเลือกซื้อประกันเด็กยังไงดีเนาะ
ค่ะ
เอ่อ เราก็จะเจอนอกจากโควิดแล้วค่ะ ก็ซานะคะ แต่ตอนกลับมาอีกระลอกหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เป็นขาขึ้นอีกแล้ว
ใช่ แล้วก็มี อาร์ เอส วี
อ่าค่ะ
ค่ะอาร์ เอส วี ตอนนี้ก็เจอในผู้ใหญ่แล้วนะคะ ช่วงนี้คนแอดมิดเยอะมากเหมือนกันค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นไข้หวัดใหญ่ค่ะ
ค่ะ
ก็แค่สามโรคนี้ค่ะ เราก็มีโอกาสที่จะต้องไปแอดมิดที่โรงพยาบาลพอสมควรค่ะ
ค่ะ
ทีนี้คนที่มีประกันเขาก็จะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ แค่เครียดเรื่องไม่สบายก็มากพอแล้วเนาะแม่
ถูก
ใช่ แล้วยิ่งแบบถ้าลูกไม่สบายอีก โอ้โหแบบ
ทั้งเราทั้งลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ใช
แต่แน่นอนแหละคงไม่อยากมีบ้านไหนที่อยากจะให้ทั้งเราและลูกเจ็บป่วยอยู่ละแต่อัน่
่ ใช
นี้คือในกรณีที่ว่าเหมือนเป็นแผนสำรองและป้องกันเอาไว้
ใช่ค่ะ
คือแล้วโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ <laughs> เนาะ
ใช่ค่ะ
คือห้องพักก็จะมีหลายเรทอีกอ่าว่าแล้วแล้วเงินที่เรามีสำรองสำหรับค่าใช้จ่ายในส่วนก้อนรักษาพยาบาลพอไหม
ใช่ค่ะ พอหรือเปล่า
เป็นที่มาค่ะ
อืม
แล้วเนี่ยเลยอยากจะให้แม่แนนแมนมาช่วยแนะนำให้
ใช่ค่ะ เราก็จะมาปกป้องกระเป๋าสตางค์ของทุกคนกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเลือกเลยว่าเออเนี่ยอยากจะมีประกันสุขภาพเด็กไว้หนึ่งฉบับ
ค่ะ
ก็จะดูเรื่องของเลือกบริษัทก่อนเนาะ เพราะว่า
ค่ะถูก
ก่อนหน้านี้เราก็เคยเห็นบริษัทบางบริษัทเขาก็ล้ม เพราะว่า
อืม
มีการจ่ายเงินมากกว่าเงินสำรอง
อืม
เราก็จะดูว่า เอ๊ะ บริษัทที่มีความมั่นคงทางการเงิน ก็จะดูที่งบไปดูในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ก็จะเอ่อดูในงบการเงินค่ะ
ค่ะ
ใช่ ว่าเงินสำรองมีเงินเท่าไหร่นะคะ
อืม
แล้วก็มีที่สำคัญค่ะ ควรจะมีตัวแทนดูแลนะคะ
อ่า อันนี้ อันนี้เห็นด้วยค่ะว่าการเลือกบริษัทที่มั่นคงไม่พอ อีก step หนึ่งคือตัวแทนที่เขาอะจะต้องดูแลเรา อันเนี้ยต้องแบบคือต้องดูดีๆนะคะว่าเขาทำมานานหรือยัง
ค่ะ
แล้วก็เขาสามารถดูแลเราตั้งแต่ต้นจนจบได้ไหมทุกกระบวนการไหมคือมีอะไรแล้วเราสามารถฝาก
ใช่
ฝากครอบครัวเราอะไว้กับเขาได้ไหมอะไรนี่หน่อยๆก็ต้องโทรถามแล้วเขารับสายไหมเขาเขาโอเคไหม standby ให้เราไหม
ตัวแทนนะคะสำคัญที่เขาจะช่วยเลือกแผนให้เหมาะสมกับแต่ละบ้าน เพราะว่าแต่ละบ้านเนี่ยก็มีความพร้อมไม่เท่ากัน
ค่ะ อืม
อ่าเราก็จะเลือกแผนให้เหมาะสมกับเงินในกระเป๋ากับไลฟ์สไตล์ของเขา
อืม
เขาจะมีแบบประกันนะคะจะมีตั้งแต่แบ่งเบา
แบ่งเบาค่ะ
หรือเหมาจ่าย
อืม
ใช่ ก็ถ้าเป็นประกันเด็กอะค่ะก็แนะนำประกันแบบเหมาจ่าย
เพราะว่าจะครอบคลุม
ครอบคลุมใช่ค่ะแต่เด็กมีโอกาสที่ป่วยบ่อยมากยิ่งเด็กเพิ่งเกิดแล้วแบบ
อืม
ตอนนี้เราก็มีความเสี่ยงเยอะขึ้นด้วยเด็กเป็นอะไรเหมือนผ้าขาวอะค่ะเวลาเด็กป่วยน่าสงสารค่ะแม่ฝน
ค่ะ อืม
อืมก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเอ่อประกันเด็กก็ค่อนข้างสูงนิดนึงใช่ค่ะ
อืม
อันที่หนึ่งก็คือบริษัทใช่ไหมคะเราเลือกบริษัทที่มั่นคงไปแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเลือกบริษัทที่เป็นบริษัทประกันชีวิต
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก็จะเอ่อเราต้องเลือกตัวแทนก็จะช่วยเลือกแผนประกันที่เอ่อเป็นประกันสุขภาพที่ไปอยู่กับประกันชีวิต
อืม ค่ะ
ค่ะเพื่อที่จะมีความต่อเนื่องในการดูแลนะคะไม่
คือแม่นางกำลังจะบอกว่าถ้าถ้าเราจะอยากจะซื้อประกันสุขภาพอ่ะเราควรที่จะต้องมีประกันชีวิตหลักก่อน
ใช่ค่ะตรงนั้นเดี๋ยวตัวตัวเอ่อตัวแทนเขาจะดูแลให้
อืม อ๋อค่ะ
อ่าก็เขาจะดูว่าโอเคเขาจะเป็นเลือกประกันชีวิตหลักแบบดูเป็นระยะรองเป็นระยะยาว
ค่ะ
ใช่ประกันสุขภาพที่มาต่อเนี่ยก็จะมาลง detail กันละ
อือหือ
ใช่ก็จะถามก่อนเลยว่าที่พ่อแม่ค่ะมี budget เท่าไหร่
อืม
สองก็คือเขามีประกันเล่มก่อนหน้านี้ไหมถ้าไม่มีเลยพ่อคุณพ่อคุณแม่เอ่อมีประกันกลุ่มที่ครอบคลุมไปถึงลูกหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ค่ะถ้ามีประกันกลุ่มที่ครอบคลุมไปถึงลูกแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเลือกแบบประกันที่แบ่งเบาก็ได้ค่ะแบ่งเบาก็หมายความว่าไม่เอ่อเขาจะมีการแยกส่วนในการเคลม
อืม ค่ะ
ถ้าเอ่อผ่าตัดก็จะมีเพดานอยู่เท่าไหร่ค่ารักษาที่ไม่ผ่าตัดก็จะมีเพดานอยู่เท่าไหร่
อืม
ถ้ามีประกันกลุ่มอยู่แล้วเราก็อาจจะเลือกค่าห้องไม่ต้องสูงมากก็ได้
งั้นคือแม่นางกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วค่าห้องค่าห้องอ่ะก็ส่วนหนึ่งแต่จริงๆอ่ะไม่ไม่ได้เป็นก้อนใหญ่เท่ากับค่ารักษา
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็ต้องมานั่งดู budget ของครอบครัวด้วยว่าครอบครั่วเราเนี่ยไหวกันที่เท่าไหร่คือเก็บเงินสำหรับก้อนหรือกองสุขภาพของลูกเราเนี่ยเท่าที่ได้ที่เท่าไหร่เท่าไหร่
ใช ค่ะ ไม่งั้นก็จะไปสมมติถ้าเราวางแผนตรงนี้ไม่ดี เอ่อก้อนก้อนค่าใช้จ่ายตรงนี้เยอะ สมมุติเกิดเหตุมาที่เรา control ไม่ได้
ค่ะ
มันก็คือเราไปเอาเงินเก็บที่เราจะเก็บให้ลูกเนี่ยค่ะ เอามาใช้
อ่าถูก ใช่
แสดงว่ามันก็คืออุปสรรคของการเก็บเงินให้ลูกเนาะ
อ๋อถูก
ก็ควบคุมค่าใช้จ่ายส่วนค่าโรงพยาบาลตรงนี้ได้
ค่ะ
ก็เขาจะดูตามน้ำหนักนะคะ ถ้าน้ำหนัก standard เกินเอ่อสองพันห้าร้อย
อืม
กรัม
อ๋อ
ก็ก็ถือว่าเป็น standard แล้วก็ได้ตอน สิบห้า วันค่ะ ก็ซื้อได้ละ
สมมุติว่าคลอดมาน้องน้ำหนักอาจจะแบบสามพัน
ได้เลย
อ๋อได้เลย
สุขภาพดีใช่ ก็ซื้อได้เลย
อ๋อ แต่ขอให้พ้นแบบสิบห้าวันไปก่อน
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้เป็นความรู้ใหม่
ก็ <laughs> ซึ่งถ้าเป็นถ้าให้เคลียร์เป็นเอ่อค่าใช้จ่ายอะค่ะ ว่าเราจะตี budget ทำ budget ยังไง
อืม คือต่ำสุดอะค่ะ ถ้าเกิดพ่อแม่ต้องการเงินเอาไว้สำหรับก้อนเนี้ย ควรประมาณสัก ห้าพันขึ้นไป
ห้าห้าพันขึ้น
ก็คือขั้นต่ำอยู่ที่ห้าพันบาทต่อเดือน
ต่อเดือนต่อเดือนใช่
คือเก็บสำหรับก้อนนี้แล้วเราจะได้ไม่ต้องกังวลใจ
ใช่ค่ะ คือ
อืม
ถ้าแล้วแต่ด้วยค่ะว่าโรงพยาบาลเราที่เราใช้อยู่ค่ะ โรงพยาบาลเราเป็นแบบไหน
อื
ถ้าอยู่ในกรุงเทพก็คิดว่าเด็กควรจะมีที่เพียงพอค่ะ
ม
ก็คือความคุ้มครองที่ค่ารักษาปีละ ห้าล้านบาท เรามีวงเงินให้เลยเหมือนบัตรเครดิตอะ
ค่ะ
มี ห้าล้านให้ทุกปี แต่ต้องเป็นแค่ค่ารักษาพยาบาลนะ
อืม อ๋อค่ารักษาพยาบาลอย่างเดียว
อ่า
อันนี้คือรวมค่าผ่าตัดไหมคะ
ใช่ รวมหมดค่ะก็คือทุกอย่าง
อ๋อ รวมหมด แค่ไม่ไม่รวมห้องพัก
ที่เราเงินที่เราจ่ายจ่ายโรงพยาบาลนะคะ
อ๋อ
ใช่ คือตัวที่ไม่เหมาจ่ายก็จะเป็นค่าห้องพักค่าแพทย์
ค่ะ
ใช่ ถ้าเราวางแผนดีๆอะ นันมองว่าเราอาจจะมี budget ส่วนตัวกันไว้นิดนึง เอามาเป็นค่า โอ พี ดี เพราะว่าส่วนใหญ่ในแต่ละบ้านนะคะ เวลาหาหมออะค่ะ ปีหนึ่งอะ
อืม
ไม่ถึงหมื่นหรอก
ค่ะ
ใช่ไหม ถ้าสมมติแค่แบบเป็นหวัดคัดจมูก
ใช่ ไม่ได้เป็นอะไรมาก
ก็กันไว้อาจจะหมื่นหนึ่งก็เอาอยู่
ค่ะ
ก็ถ้าหมื่นหนึ่งก็ตีว่าเดือนละพัน
อ่าใช่ค่ะประมาณนั้น
ก็ไม่ต้องให้บริษัทประกัน เราก็วางแผนเองค่ะ
โอเค
ก็แล้วประกันเนี่ยก็คือจะสามารถแบ่งเป็นอีกว่าจะเป็นแบบที่เบี้ยปรับขึ้นทุกกี่ปี
อืม
หรือจะเป็นแบบเบี้ยคงที่ ถ้าเป็นแบบเบี้ยปรับก็คือเบี้ยปรับตามความเสี่ยง ส่วนใหญ่อะค่ะ เบี้ยก็จะสูงตอนอายุศูนย์ถึงหกขวบ แล้วก็จะปรับลงมาหน่อยนึง แล้วก็จะมาปรับลงอีกหน่อยนึงก็ตอน สิบเอ็ด ขวบ เพราะว่าความเสี่ยงมันจะลงเพราะเด็กเริ่มมีภูมิแล้ว
อืม ค่ะ
เพราะว่าสังเกตว่าเวลาที่ลูกเราแอดมิดก็คือตอนที่ลูกไปโรงเรียน
ค่ะ ถูกต้อง
ใช่ ก็เบลก็เคยแอดมิดครั้งแรกตอนเข้าเนอร์เซอรี่เหมือนกัน
ไปสร้างภูมิ
ไปสร้าง
<laughs> เขาเรียกว่าไปสร้างภูมิ เหมือนกันน้องไบร์ทก็เหมือนกันค่ะ
ค่ะ แต่จริงๆเราก็ควรมี protection ตั้งแต่ตอนน้องคลอดเลย เพราะว่าภูมิน้องเขายังไม่ดี ถ้ารับเชื้ออะไรขึ้นมาแล้วจะเป็นหนักค่ะ
อืม อืม
นอกเหนือจากที่เราต้องพ่วงกับประกันชีวิตแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ประกันชีวิตอะค่ะ งบของเขาอะค่ะ ของเด็กก็ เอ่อเราจะตั้งไว้ขั้นต่ำนะคะ ก็จะเป็นเอ่อสองทุนสองแสนนะคะ ทุนสองแสนบาท เบี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณสองพันห้าถึงสามพันตรงนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้เงินเงินประกันหลักตรงนี้ค่ะ ก็จะไม่ได้เป็นเบี้ยที่จ่ายทิ้ง
ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีเงินสะสมตรงนั้นให้อยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้สะสมเหมือนธนาคารนะคะ ก็เน้นเรื่องทุนประกันมากกว่า
อืม
แล้วก็เน้นคุ้มครองระยะยาวค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้เขาอะอยู่กับประกันสุขภาพได้ยาวๆนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เรากลับมาที่ประกันสุขภาพแบ่งเบา แบ่งเบาเนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะ ก็เขาจะมีเพดานที่ตรงค่ารักษา
ค่ะ
ที่จะเป็นเรื่องของค่ารักษาทั่วไปที่ไม่ต้องเปิดห้องผ่าตัดกับเปิดห้องผ่าตัดตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
ก็ถ้าต่ำสุดก็จะอยู่ที่งบเดือนละ สองพัน บาท
ค่ะ
แต่ก็เอ่อก็จะเป็นแบ่งแบ่งเบาจริงๆนะคะ <laughs> ก็อาจจะไม่ถ้าคนอยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแบบแบ่งเบาไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่ค่ะ
อื
เพราะว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนเดี๋ยวนี้ก็เอ่ออาจจะเอาไม่อยู่เท่าไหร่
ม
ก็อาจจะมีส่วนต่างนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เรื่องของเหมาจ่ายค่ะแนนนะคะ ที่บอกว่าอยู่ เอ เอ ค่ะ เอ เขาจะมีประกันเด็กที่เป็นแบบเหมาจ่ายสำหรับเป็นประกัน Unit Link เท่านั้นค่ะ ค่ะ
อืม
Unit Link ก็คือเป็นประกันควบการลงทุน
ค่ะ
อ่ะ ก็จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งที่หักค่าใช้จ่ายของประกันแล้ว เอาไปลงทุนนะคะ ซึ่ง เอ เอ เขาจะมีกองทุนของตัวเอง ก็ดูแลเงินลูกค้าเหมือนกอง เหมือน เหมือนดูแลเงินตัวเองค่ะ
โอเคค่ะแม่ๆนะคะ ก็สำหรับในวันนี้นะแม่ฝนนะคะ ก็เชื่อว่าพวกเรานะคะแม่ๆในช่อง Bright and Mom Story นะคะ รวมถึงแม่ฝนด้วยนะ ก็ได้ไอเดียนะคะที่ดีๆในเกี่ยวกับการที่เราจะเลือกประกันสุขภาพเนาะให้กับลูกๆนะคะ หรือก็ฝากแม่ๆเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับข้อมูลในสำหรับ อี พี นี้นะคะ แล้วก็แม่แนนมีอะไรที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ไหมคะ หรือว่าฝากอะไรไว้กับแม่ๆไหมคะ
ค่ะ สิ่งที่แนนให้เป็นไอเดียค่ะ ก็คือเราจะเหมือนกับเราให้ข้อมูล guideline ในการช้อปปิ้งใช่ไหมคะ เราอยากได้อะไรให้ตรงใจ แล้วการที่วางแผนการเงินได้ดีอะค่ะ ก็คือการมีวินัยในการเก็บเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยที่แนนพูดมาตลอดว่าอ่ะแบ่งเงินเป็นรายเดือน เพื่อเอามาจ่ายเป็นรายปีใช่ไหมคะเพื่อให้ทุกบ้านนะคะ
อือฮึ
จะไม่ต้องมีความกังวลใจกับค่าประกันค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณแม่แนนมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ก็ขอบคุณแม่ฝนด้วยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่เราเป็นเพื่อนบ้านกัน แล้วก็แบบแม่แนนเนาะก็สละเวลานะมาให้ข้อมูลนะคะ ที่ดีๆนะให้กับพวกเรานะคะนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับช่อง Bright and Mom Story นะ เป็นกำลังใจให้กับแม่ฝนน้องไบรท์นะคะ ด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย